นี่ก็เป็นน้องตัวผู้นะคะ น้องตัวผู้ น้องคอป น้อง COOPER ค่ะ น้อง COOPER COOPER จะจุดเยอะหน่อยนะคะ COOPER จะจุดเยอะหน่อยนะ แต่ตัวเขาล่ำนะเนี่ย ไอเนี่ยโครงใหญ่ ตัวเนี้ยโครงใหญ่ แล้วก็น่ารักนะคะ จมูกดำ ฉลาดมากตัวเนี้ย ดูด้านข้างหน่อยค่ะ ดูด้านข้างหน่อยยืนขึ้นดีๆลูก ยืนขึ้นดีๆได้ไหม ยืนขึ้นดีๆได้ไหม ยกก้นได้ไหม ยืนขึ้นดีๆ <laughs> ขี้กลัวเหรอ ฮะ จุดเขาจะเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้ แต่หางเขาไม่มีจุดนะ อีกด้านหนึ่งค่ะ โชว์อีกข้างหนึ่ง ตัวใหญ่มาก COOPER เนี่ย ตัวใหญ่ นี่อีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็หูสวย กะโหลกสวยเหมือนกัน ดูด้านหลังหน่อย นี่หลังเขานะคะ นี่ประมาณนี้ โอเค ดูท้องได้ไหม ขอดูท้องหน่อย อุ้ย ตัวใหญ่ ท้องนะคะ ประมาณนี้นะ โอเค วางลงค่ะ ฟรีสไตล์ได้ไหม ไอ้ COOPER COOPER เย้เย้ COOPER ฉลาดนะ เรียบร้อยนะ COOPER ไม่ดื้อ ไม่กลัวแต่ก็ไม่ดื้อ เนาะ อ้าว โอเค พอแล้ว